สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเลี้ยงควายครับผม มาเลี้ยงอยู่หนองเทานะครับ หนองเทา หนองสาธารณะ สถานที่ผลิตน้ำประปา เลี้ยงไปนี่แหละครับ เลี้ยงไปนำข้างมัน ข้างหนองนี่แหละ หญ้ามันหลายอยู่ นี่ครับ หม่องสถานีสูบน้ำประปานะครับ พามาเบิ่ง นี่ครับ สถานที่สูบน้ำประปา หม่องหั้นก็หม่องกรองน้ำ แล้วก็ส่งเข้าหมู่บ้าน ทั้งสูบน้ำเฮ็ดประปาส่งเข้าหมู่บ้าน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เฮ็ดนาปังครับผม ในส่วนที่ทางน้ำไหลผ่านไปนั่นก็เฮ็ดนาปัง ผู้ที่มีนาอยู่แถวท่อน้ำเดินไปนั่น เฮ็ดนาปังได้ตลอดปีครับ นาปังนาปีเฮ็ดได้เลย งัวควายเขาเจ้าก็มาเลี้ยงนี่แหละครับ หลาย แต่ก็ไปย้ายหม่องใหม่ก่อน ฝั่งทางพุ้นหญ้าก็หลายๆ อยู่ ย่างไปฮอดพุ้นก็ไกลเติบแล้วครับ แต่ก็สิจูงเอามาเลี้ยงแถวนี้แหละก่อน บรรยากาศยามเที่ยงครับผม ป่าผือ เขาเจ้ามาลกผือไปตำสาดครับ ในป่าผือนกก็หลายๆ นกตูมครับ เห็นแต่ตอนมันบินขึ้นพี่น้อง พุ้นน่ะ มันบินอยู่ นกตูมแล้วก็นกเป็ด เขาเจ้าไปเอาผืออยู่ข้างในพุ้นครับ เดี๋ยวบ่เห็นดอก เพราะว่าผือก็ท่วมหัว เขาเจ้าลงกับผือแล้วก็มิด เดี๋ยวบ่เห็น พู้นครับ นกมันบินขึ้น นกบินขึ้นอยู่แถวนี่แหละ เสียงนกฮ้องนี่ครับผม แต่เอามันบ่ได้ดอก มันอยู่น้ำลึกๆ พุ้น โอ้ นะครับ รถไอ้เขาเจ้ามาเอาผือจอดอยู่พุ้น นะครับ เขาเจ้ามาเอาผือครับ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วก็ว่าสินอนซั่นเด้อครับ พุ้นน่ะ เอาเปลมาพร้อม ธรรมดาเด้ โอ้ กบแล่นน้ำตามๆ อยู่ กินข้าวอิ่มแล้วก็สินอนคือกันครับผม เอาควายก็นอนน้ำแล้ว พุ้นน่ะ นอนจนตื่นพุ้นละ บ่ายพุ้นละครับ จั่งสิย้ายหม่องอีกเทื่อนึง แลงก็จูงย่างเข้าบ้าน ห่อข้าวครับผม ห่อข้าวมาเลี้ยงควาย ห่อเกลือนำ จักกินกับหยังห่อเกลือ อันนี้ปลาทูเค็มครับผม ปลาทูเค็มกับหม่ำเนื้อก้อนหนึ่ง ทูเค็มกินกับบักพริกดิบ นั่นนะครับเด้อ กินข้าวนำกันครับผม ก็เที่ยงนำกัน หลังจากนอนน้ำเย็นแล้วก็เอาขึ้นมาหากินหญ้านำขอบหนองนี่แหละ หญ้าหลายอยู่ เลาะไปนำขอบหนองชายป่านี่ ต้นหญ้าหลายโพดหญ้า ไปห่มก่อน อากาศเย็นสบาย ทางนี้ก็หญ้าหลาย น้ำไหลเข้าทวนๆ เลย โอ้ งู เห็นงูบ่พี่น้อง อยู่โครงเหล็ก กำลังไหลไป งูเขียว ไปละ ไปละ ขึ้นกอไผ่ไปละ งูเขียว บรรยากาศสดชื่นร่มรื่นอยู่ น้ำข้างนอกไหลเข้า เสียงดังบึนๆ อยู่ ค่ำแล้วครับผม 4 โมงแลงนะ จะได้อวยเมือบ้านได้บาดนี่ ตะเว็นก็ค่ำค่อยแล้ว พออวยกลับแล้ว จะสิย่างฮอดบ้าน ประมาณจักเกือบ 2 โลพุ้นแหละ ย่างฮอดบ้านนั่น ไกลเติบ เมื่อยหนึ่งพุ้นแหละ ปลิงก็กิน เอาควายลงไปนอนน้ำ ปลิงกัดว่าหั่น บ่ได้เอาออก เห็นอยู่ ปลิงโตห้าวนิ้วมือนี่เนาะ กินจนอิ่มป่องๆ อิ่มแล้วก็จักปล่อยถิ่มใส่บ่ เลือดไหลเต็มขาเลยควายน้อย จะได้อวยกลับแล้วครับผม ย่างเลี่ยงไปนำทาง พอดีค่ำพุ้นละ ฮอดบ้าน อวยกลับแล้วครับผม บาดนี้ แดดก็อ่อนแล้ว แต่นี่ย่างเมือบ้านก็สิบ่ฮ้อนปานใด เอ้า ทางนี้สิเข้าบ้าน เพิ่นบัดปล่อยงัวออกมาครับ พุ้นน่ะ เพิ่นปล่อยงัวออกมายามแลง พุ้นครับ เดี๋ยวเห็นงัวครับ อยู่ไกลๆ พุ้น เพิ่นปล่อยมากินหญ้ายามแลง ทางนี้เพิ่นสิเอาเข้าบ้านแล้ว เพิ่นปล่อยมา 4 โมงกว่าๆ นี่ สวนทางกันแล้วนะบัดนี้เนาะ เพิ่นเอาไล่ออกมากินหญ้าจักหน่อยเพิ่นก็ไล่กลับแล้วครับ เพิ่นกลับฮอดบ้านก็ประมาณ 6 โมงพุ้นล่ะ ก็บ่ทันได้ค่ำปานใดดอก 6 โมง ก็พอดีฮอดบ้านก็สิพอดี 5 โมงแหละครับผม เข้าบ้านแล้วครับผม ฮอดตีนบ้านแล้ว ค่ำพอดี 5 โมงกว่าพอดี พอดีตะเว็นเบิดแสง สำหรับคลิปนี้สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อยู่ไกลเติบอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าลงไปอยู่ในป่า เดี๋ยวบ่เห็น หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวเที่ยงแล้ว มาเลี้ยงควาย ควายก็พักกินหญ้าแล้ว นอนแล้ว นอนน้ำแล้ว ตอนนี้ก็สินอนเฮือนแล้วครับ